สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม The Paper Loop Demo ห่วงกระดาษ โอเคก็รู้สึกว่าเหมือนเกมนี้เราจะได้เล่นเป็นคนคนหนึ่งนะที่ เหมือนจะติดอยู่ในลูปเวลา 10 นาทีก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็เหมือนโรงงานเนี้ยมันจะทำแบบพวกการทดลองเกี่ยวกับแมงมุมด้วยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า อะไรคืออุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในโรงงานนี้กันนะ โย
Welcome to the Spider Nature Research Center. We appreciate you for being a part of our team and we care about our employees.
ยินดีต้อนรับ สู่อะไร
Safety is first. If you don't feel safe for some reason, then please do something to feel safe again and return to work.
ห่วง 10 นาทีก่อนเกิดเหตุ ศูนย์วิจัยศูนย์ทดลอง ยังต้องรีบแล้วแหละเพราะว่าการทดสอบจะเริ่มขึ้นแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง ปลอดภัยเนาะความปลอดภัยต้องมาก่อน อะไร บ้า โอ้หมวกคุณอยู่ที่ไหนนะ เนี่ยอย่างวะ Spider Nature Research Lab เหรอ แล้วไงแล้วก็กันโน ไม่มีแมงมุมใน พื้นที่นี้ ไปไปไป โอ้ยติดแล้ววะ ล็อก ห้องทดลอง ล็อก เอ้ยไปไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องไง ห้องนี้ใช่ไหมแล้วทำไม เฮ้ยเราเป็นคนใหญ่คนโตไงนะเฮ้ยเราเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงอะ เอ๊ะ อะไรนี่ เปิดแล้วเดี๋ยวทำไมเปิดอ่ะ โอ้ เกิดมีบางอย่างผิดปกติ ปิดดิ ไม่มีประตูว่ะ เอาไง เฮ้ย ตัวอะไรวะหน้า เฮ้ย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  ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้โหแล้วแม่งไม่ทำงานหมดเลย ช่วยด้วยตอนนี้ไปไหน เฮ้ยฉันไม่มีอะไรฉันไม่มีเงินอ่ะไม่มึงเปิดประตูจะไปกดตู้นั้นทำไมล่ะ อ้าวติดอะไร มีเสียงแปลกๆดังมาจากข้างหลังประตูนี้โอ้โหมึงสนใจตรงนั้นอีกอะ อ่ะติดล่ะ วาย <laughs> วายติด วายแล้วเราต้องไปไหนเราบอกเราต้องโดนยอมอ่ะ เอื้อ เรียบร้อยโดนสไปเดอร์ใจแอนจิน <laughs> 10 นาที ติดลูปอ่ะ เราโดนทดลองใช่ไหม ฉันต้องรีบแล้วโอเค เพื่อน สวัสดี ให้ประตูเปิด มีเสียงประหลาด มีแผ่นไม้ด้วยแผ่นไม้มาปิดได้ไงวะ ไม่น่ามีอะไรเฮ้ยตรงนู้นก็มีแผ่นไม้ปิดให้มีหนูด้วย รัตทุย รัตตา โอ้แต่ละอัน มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นที่นี่ แกรู้ได้ยังไง แกก็รู้สึกเหมือนกันนะไอ้หนู จืบ เปิดแล้ว โอ้ จะบอกว่าเราต้อง เขาน่าจะ วิ่ง ไม่ได้ ไม่น่าได้ปะ ยอม ไม่น่าได้ เหมือนทุกครั้งที่เราตุยมันจะ มีลูปไม่มีบางอย่างเกิดขึ้นใหม่นะ ช่วยซื้อน้ำส้มให้ฉันหน่อยได้ไหม50 บาท ขอบคุณมาก เพื่ออะไรเนี่ย ฉันไม่คิดว่าน่าจะเป็น น้ำส้วมนะเอ้ยน้ำส้มนะ ไขควงอ่ะเอาไปขายอะไรขายประตู ขายหน้าเพื่อนได้ไหม ไม่มีเลยนี่ โอ้เด็ก เข้าไม่ได้เอ้ยมีนี่ด้วยวะ โอบา ฮะกุญแจล็อก เอ้าแม่งปิดประตูไปแล้ว สรุปก็คือเราก็ไม่ได้ซื้อน้ำส้มให้หนู เหมือนเดิม แต่มันมีประตูอันนี้อยู่นะ ปล่อยฉันออกไป <laughs> ฉันไม่อยากอยู่แล้ว เฮลมี โอ้ โอเค ต้องรีบวิ่ง คราวนี้ต้องวิ่งไปให้เร็วที่สุด โอ้ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย ครั้งนี้มันวิ่งออกทะลุได้วะ
Welcome to the Spider Nature Research Center. We would like to remind you that a fine will be deducted from your salary for sleeping during working hours.
เดโมจบแล้ว
The Spider Research Center cares about our employees. Now please wake up and get back to work.
เราก็ยังลูปเหมือนเดิมอะ จริงๆอาจจะโดนทดลองก็ได้นะ ปีศาจคอมพิวเตอร์อะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Paper Loop ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วย คอมเมนต์พูดคุยกันได้ทันนี้ก็บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย กระดาษติดลูป ตัวแมงมุมมันก็น่าจะเป็นนี่ละมั้ง อาจจะเป็นคนทำลูปหรือไม่ก็เป็นเราก็เป็นตัวทดลองประมาณนี้